สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาขยายพันธุ์พุดซ้อนด้วยวิธีชำกิ่งนะครับ นี่คือดอกพุดซ้อนที่ปลูกไว้ในสวนเล็กๆ สวนแห่งความสุขนะครับ สีขาวนะครับ ดอกสีขาวกลิ่นหอมมากๆครับ เดี๋ยวจะขยายพันธุ์นะครับ ด้วยวิธีการชำกิ่งนะครับ เริ่มต้นโดยการตัดกิ่งนะครับ ตัดกิ่งที่เราต้องการนำไปชำนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆตัดออกไปหนึ่งกิ่งนะครับ อันนี้เลือกเป็นกิ่งอ่อนๆนะครับ แล้วก็ทำการลิดใบออกนะครับ เพื่อให้สามารถไปชำในในน้ำได้นะครับ เพื่อนๆนี่ครับแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็นำน้ำใส่ขวดนะครับ แล้วก็นำกิ่งลงไปชำทิ้งไว้ในขวดอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะชำสองกิ่งนะครับ เพื่อนๆกิ่งนี้เป็นกิ่งค่อนข้างแก่นะครับชำไว้หนึ่งกิ่ง แล้วก็กิ่งนี้นะครับเป็นกิ่งที่อ่อนๆนะครับ อีกหนึ่งกิ่งชำไว้สองกิ่งนะครับ ทดลองชำนะครับ เพื่อนๆเสร็จแล้วนะครับ เอาไปตั้งไว้ในร่มหรือว่าแดดรำไรนะครับ เพื่อนๆก็เอาไปตั้งทิ้งไว้สัก สามสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะครับเพื่อนๆนี่ครับวันนี้ครบสามสัปดาห์แล้วนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวจะนำมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ กิ่งที่ชำไว้นะครับสองกิ่งเป็นยังไงบ้างนะครับ จากการสังเกตนะครับ กิ่งเล็กๆ มีรากออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะชำลงกระถางเลยนะครับ เพื่อนำไปปลูกต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูชัดๆอีกทีนะครับ นี่ครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวจะออกมาให้ดูนะครับ นี่คือกิ่งเล็กนะครับก็คือกิ่งอ่อนนะครับ กิ่งที่ยังไม่แก่นะครับ ออกรากดีมากเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ออกรากมาเยอะๆแบบนี้เลยนะครับทำง่ายๆครับเพื่อนๆวิธีการขยายพันธุ์แบบง่ายๆนะครับ ส่วนกิ่งที่เป็นกิ่งใหญ่กิ่งแก่นะครับกำลังจะเริ่มออกรากนะครับ นี่ครับเห็นขาวๆอย่างนี้ รากใกล้จะออกแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องแช่กลับไว้ก่อนนะครับ แช่ไว้อีกสักหนึ่งสัปดาห์เดี๋ยวจะมาดูใหม่นะครับ ส่วนกิ่งเล็กนะครับเพื่อนๆกิ่งเล็กก็ออกรากดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาไปชำลงกระถางเลยนะครับ เพื่อนำไปปลูกต่อไปนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ กิ่งใหญ่ให้ชำไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะชำไว้ก่อนอีกสักหนึ่งอาทิตย์นี่ครับ กิ่งเล็กออกรากดีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมดินใส่กระถางแล้วก็ขุดหลุมตรงกลางเล็กๆนะครับ แล้วก็นำกิ่งพันธุ์ที่ ที่ออกรากนะครับ ลงไปเพาะชำแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆชำไว้ในกระถางก่อนนะครับ ประมาณสัก สองสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวค่อยย้ายลงกระถางใหญ่แล้วก็นำไป ตั้งประดับได้เลยนะครับ ดอกพุดซ้อนเป็นดอกที่มีกลิ่นหอมนะครับ สีขาวสวยงามมากๆนะครับ เมื่อชำลงกระถางเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆทำการรดน้ำนะครับ แล้วก็ผมจะหล่อน้ำไว้ด้วยนะครับ เอากระถางใส่ถ้วยนะครับ แล้วก็เติมน้ำให้เต็มแบบนี้นะครับ จะชำไว้แบบนี้ เพื่อให้ความชุ่มชื้นกับกิ่งที่เราชำไว้ก่อนนะครับ จนสามารถรากติดดีรากเดินดีแล้วก็ค่อยนำไปปลูกในกระถางใบใหญ่ แล้วก็นำไปประดับในจุดที่เราต้องการได้เลยนะครับ ดอกพุดซ้อนมีกลิ่นหอม แล้วก็มีดอกที่สวยงามนะครับเพื่อนๆปลูกไว้ตอนเช้าๆตอนเย็นๆจะมีกลิ่นหอมโชยมามากๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ